วันพุธที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบสาม หัวข้อ น้ำและโลหิต ข้อพระคัมภีร์ มัทธิวบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กล่าวว่า เมื่อปิลาตเห็นว่าไม่ได้การ มีแต่จะเกิดวุ่นวายขึ้น ก็เอาน้ำล้างมือต่อหน้าหมู่ชน แล้วว่า เราไม่มีผิดด้วยเรื่องความตายของคนนี้ เจ้ารับธุระเอาเองเถิด บรรดาหมู่ชนเรียนว่าให้ความผิดด้วยเรื่องความตายของเขาตกอยู่แก่เรา ทั้งบุตรของเราด้วย ท่านจึงปล่อยบาลาบัสให้เขา และเมื่อให้โบยตีพระเยซูแล้ว ก็มอบให้ตรึงไว้ที่กางเขน ข้าพเจ้ารู้สึกสั่นกลัว เมื่อคิดถึงตอนที่พระเยซูทรงยืนอยู่ที่นั่น และทรงทอดพระเนตรดูปิลาตล้างมือของตนต่อหน้าฝูงชน จากนั้นฝูงชนส่งเสียงร้องตอบว่าให้ความผิดด้วยเรื่องความตายของเขาตกอยู่แก่เรา ทั้งบุตรของเราด้วย หลังจากวันนี้สิ่งที่ฝูงชนพูดไว้จะกลายเป็นความจริงนั่นคือ พระโลหิตของพระเยซูจะตกอยู่กับเราและลูกหลานของเรา ไม่ใช่เพื่อการแช่งสาป แต่เพื่อพระพร พระโลหิตของพระเยซูที่หลั่งออกบนกางเขน จะช่วยกู้และไถ่พวกเราทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ เรามุ่งหมายให้โลหิตนี้เป็นการแช่งสาปแต่พระเจ้าทรงเปลี่ยนสิ่งนี้ให้กลายเป็นพระพร สำหรับน้ำก็เช่นเดียวกัน ปิลาตล้างมือของตนในเรื่องพระเยซูเพื่อขจัดปัญหาเรื่องพระองค์และปัดความผิดของเขาในสถานการณ์นั้น แต่พระเยซูทรงรับเอาน้ำและทรงเปลี่ยนน้ำนั้น บัดนี้น้ำไม่ได้แยกเราออกจากพระเยซู แต่น้ำทำให้เราเข้าร่วมกับพระองค์ตลอดไปในพิธีบัพติศมา เมื่อเรารับการชำระล้างเราได้รับพระเยซูไว้ตลอดไป และพร้อมกับพระองค์เราได้รับความรัก การยกโทษ การต้อนรับ และชีวิตนิรันดร์ น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งที่พระเจ้าทรงสามารถรับเอาการแช่งสาปและเปลี่ยนสิ่งนั้นให้เป็นพระพร คำอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงทำให้ข้าพระองค์ประหลาดใจ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความดีของพระองค์ที่มีต่อข้าพระองค์ อาเมน